นี่จ้ะพี่น้องยายมองมาสวนไร่ส.วุฒิชัยอีกสวนหนึ่งอยู่ไกลๆกันจ้ะพี่น้อง นี่สวนนี่4 ปีแล้วเนาะ
ครับนี่4 ปี
เป็นสวนทุเรียนผสมผสาน
ครับปลูกหลายสายพันธุ์อยู่นี่
ปลูกหลายสายพันธุ์
ครับมีพวงมณี
พวงมณีก็มี
มูซังคิงหมอนทอง นกจิบ
จ้ะ โอ้
กระดุม
นกกระจิบเอามาให้กินหน่อยเด้อ
นกกระจิบปีนี้คือสิเห็นหน่วย
<laughs>
แต่ว่าหมอนทองนี่เห็นแล้วปีแล้วนี่
อ๋อบ่
กระดุมก็บ่ทันเห็นอาจจะเห็นอยู่ปีนี้
อ๋อ
มูซังคิงก็น่าจะเห็นหน่วย
บัน จ้า โอ้ หลายสายพันธุ์
ครับลองเบิ่ง
บัดนี้ หลายสายพันธุ์นี่สายพันธุ์ใดปลูกยากปลูกง่ายที่สุดไล่มาแหน่ไล่ฟังแหน่
ปลูกยากที่สุดนั่นคือบำรุงดูแลยากนี่ก็คือหมอนทอง
จ้ะ
เพิ่นนี่อ่อนไหวต่อโรครากเน่าโคนเน่า
อ๋อ
ทุกอย่างนะครับสภาพอากาศ
จ้ะ
แต่ว่าขายดีแม่นเพิ่น
เออ
ปลูกง่ายที่สุดก็คือพันธุ์ป่าเป็นพวกประมาณประเภทพวกพวงมณี
พวงมณีคือพันธุ์ป่า
มูซังคิงตัวนี้
อ๋อ
ต้านทานต่อโรครากเน่าโคนเน่านะครับ
อ๋อ พวงมณีก็สิได้กินนกหยิบอย่าลืมเอาไว้ให้กินนำเด้อ
หลายสายพันธุ์ นกหยิบก็มี
เออนกหยิบนำ <laughs> อย่ามองสิหยิบ <laughs> นี่ทุกอย่างดูแลขั้นตอนเดียวกันเบิด
นกหยิบ งามอยู่ผมว่า ขั้นตอนเดียวกันเบิดครับคือกันเบิด
แต่ว่าปลูกยากที่สุดคือหมอนทองปลูกยากดูแลยากคือหมอนทอง
หมอนทอง ดูแลยากต้องทุกระเบียบนิ้วของเพิ่น
อ๋อ
ตัวนี้ก็บ่ได้ดูแลหยังเพิ่นยากมากมาย
อ๋อ
บ่เคยว่าไอ้มีโคนรากเน่าโคนเน่าบ่เคยมี
นี่พันธุ์หยังเกาะ
ตัวนี้พวงมณีครับ
อันนี้ก็พวงมณีสิดูแลง่ายแห้งเพราะว่าถือว่าเป็นทุเรียนป่าทุเรียนพื้นบ้านเนาะ
พวงมณีสองแถวนี่พวงมณี ครับ ดูแลง่าย
อ๋อบ่มีรากเน่าโคนเน่าโอ้
บ่ มี เก่งเพิ่นนี่
โอ้เนาะ
ต้านทานต่อโรคสูง
โอ้ เก่งแฮง อันเจ้าของสวนก็เก่งพี่น้อง
เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยพาเฮ็ด
นี่ โอ้ย
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
เฮ็ด หลาย
ตัวนี้เป็นกระดุมทอง
กระดุมทอง
แม่น
โอ้ใบเขาสิสันๆหน่อยๆเนาะ
กระดุม
บ่เคยได้กินดอกกระดุมทอง บ่ทันเคย
ตัวนี้
ห่วยแสดงว่าสวนนี่สิเป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์ทุเรียนหลายๆสายพันธุ์
นก ลองสายพันธุ์อย่างละสองสายพันธุ์สองสาย
อ๋อ
ตัวนี้ลืมบอกตัวนี้สาลิกา
อ๋อ อ๋อนี่สาลิกาบ่โอ
ตัวนี้สาลิ้กาเพิ่งก็ได้2 ปีกว่า
หาต้นนี้นะ2 ปีกว่า
กับแมน
พี่น้องเบิ่ง
สาลิกา
อันนี้ก็ทนทานต่อโรค
ทนทาน
ปลูกง่ายดูแลง่าย
ตัวนี้เป็นนกหยิบ
โอ้พี่น้องทัดกันมากกับนกยิบพี่น้องพูนพูนนกยิบ ยางบ่ทันเจ้าของสวนพี่น้อง
จะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวมองใส่มือกล้องอาจสิสั่นแน่เด้อจ้าพี่น้อง อู้ยนกยิบอันนี้ก็จักปี
ตัวนี้ พร้อมกันกับหมอนทองประมาณ4 ปีเข้าครับ
นะ
ยังบ่ทันได้ผลผลิตบ่คิดว่าจะได้ปีนี้
อ๋อ เฮาก็คือสิได้กินพร้อมกันเนาะ
ครับที่จะได้กินพร้อมกัน
เออ เออนั่นน่ะ
ฮอดยามเป็นหน่วยยายมองมาชิมเทื่อละอย่างอยู่
ถ้า ถ้า ถ้าลักกินคนเดียวนี่ยายมองเครียดเด้ ยายมองสิบ่มาหาอีกนะ
ตัวนี้มาเบิ่งไอ้มูซังคิง
<laughs> โอ้
เลาะข้ามไปอ้อมสวนเนาะ
มูซันคิงพี่น้องเอ้ย อันนี้ปลูกซ่อมบ่ต้นน้อยๆนี่
ตัวนี้แม่บ้านเพิ่นว่าย่านม่วนขายบ่ดีเพิ่นก็เลยเอาไอ้ หมอนทองมาซ่อม
โอ้
มาสับวาง
เอามาสับวาง โอ้ มูซันคิงก็คือสิได้กินพร้อมกันเนาะ
น่าจะเห็นดอกเห็นหน่วยปีนี้
ปีหน้านี่คือสิได้กินแบบทุกๆสายพันธุ์เนาะยายมองสวนนี่
แม่น มีครบทุกสายพันธุ์มูซังคิง
จ้ะ จ้ะ สวนนี่เพิ่นใจดีพี่น้องเพิ่นบอกเพิ่นสอนทุกเรื่อง บอกสอนทุกเรื่องนำแล้วก็
ที่ปลูกไม้ก็ไปทุกสวน
จ้ะจ้ะ
บ่แม่นว่าไปสลาดเราไปแบบโง่ๆ
จ้ะ
ไปสลาดหลายก็มันก็บ่ได้ความรู้จากเพิ่นเพิ่นพาจั่งใดเว้าจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเราก็
ไป จ้ะ แม่นจ้ะ อ๋อ
มาเฮ็ดตามแหน่
เออ
ตามเขาแหน่ก็มาวิเคราะห์ใส่ดินเราแหน่
จ้ะจ้ะ
เฮ็ดเจ้าของแหน่ลองผิดลองถูกนะครับ
จ้ะ
ถ้าเราบ่ลองผิดมันก็บ่ถูก
อ๋อ แม่น
ต้องลองผิดลองถูกไปตลอดจนกว่า
อืม
ประสบความสำเร็จปานนั้นก็ยังเรียนบ่จบ
ทำตัวเป็นน้ำ
ครับ
ไม่เต็มแก้ว <laughs>
เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
เออ
บ่แม่นไปหาเขาไปสอนเขาบ่แม่น
เออ
ต้องไปเอาความรู้จากเขา
ไปเอาความรู้จากเขาโอ
ทุก้คนเขามีความรู้ที่ว่าถ้าเขาเฮ็ดมาจั่งซั้นเขาก็ได้ผลผลิต
พี่น้องเอ้ย นี่
ปัจจัยหลักของการเฮ็ดทุเรียนคือ เฮ็ดจั่งใดให้ทุเรียนอัน มีหน่วย
จ้ะ
คือจุดมุ่งหมายแต่ละสวนมันก็จุดมุ่งหมายว่าเราเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้เขาก็เคยเฮ็ดจั่งซั้น เฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดแบบนี้มาจุดประสงค์ก็คือเฮ็ดจั่งใดให้ได้ทุเรียนเป็นหน่วยเฮ็ดจั่งใดให้ได้ขายทุเรียน นั่นก็คือว่าประสบความสำเร็จแล้ว บ่แม่นว่าเราแล้วก็เราไปเปรียบเทียบว่าเขาเฮ็ดจั่งใดสวนนี้จั่งบ่เป็นหน่วย เราก็ต้องไปเบิ่งเขามาเปรียบเทียบใส่ของเรา ลองเบิ่ง
อืม
นะครับ
จ้ะเรียนรู้
ครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆนี่บักเงาะปลูกพอได้ลูกกิน
ไปเรื่อยๆ อ๋อปลูกพอได้กินเนาะ
ปลูกตัวนี้ปลูกพอได้กิน
อันนี้พอได้กิน
อย่าปลูกหลาย
แต่กับคือสิได้แจมอยู่ดอกจ้ะได้ขายแจมอยู่มันกินนี่บ่ผู้ละโลสองโลก็
ครับ ปลูกไปกินเหลื อกินก็ขายนะครับ
เออนั่นน่ะพอได้ต่อทุนเนาะ
สมมติว่าเราสิปลูกหลายเป็น4
อืม
ไร่ 5 ไร่ผมว่าสมมติว่านี่ผมขายปีที่แล้ว
อืม อือฮึอือฮึ
บักเงาะ12 ต้น
อือฮึ อ๋อ
ขายได้เงิน5-6 พัน
อืมอืม
ที่นี่ไปเปรียบกับทุเรียนขายทุเรียนต้นหนึ่ง
เออ
มันน่าจะเห็นเงินหมื่นอยู่นะคิดว่า
เออบ่คุ้มบ่คุ้มกันเนาะ
บ่คุ้มกัน
เออเออบ่คุ้มกับการดูแลเนาะ
แต่ว่าก็ขอให้มีพอได้กินนะครับ
แสดงว่าบูขนาดว่าปลูกพอได้กินปลูกริมรั้วเลยจ้ะพี่น้องเพิ่นปลูกริมรั้วเอาไว้เป็นรั้วเนาะ
ครับปลูกริมรั้ว เอาไว้เป็นรั้วเอาไว้ให้ลูกพอได้กิน
เออกันลมนำแหละเออ
พอได้ลูกเต้าลูกหลานว่าอยากเงาะแหน่
เออ
พอได้เก็บกินของเจ้าของ
พอบ่ได้ซื้อเขาเนาะ
ครับ พอแต่แขกลูกค้ามาก็ฝากผู้ละเล็กผู้ละน้อยผู้ละโลผู้ละ2 โลครับ
เออ เออแม่นจ้ะ แม่นจ้ะสวนนี้เพิ่นใจดีพี่น้องยายมองชิมจนว่าชิมหลายกว่าซื้อพี่น้อง
อืม กิน ครับ
<laughs> แล้วก็เพิ่นให้ความรู้นำนั่นน่ะ อันถ้าผู้ใดอยากได้ความรู้อยากโทรมาถามนี่ได้บ่
ครับ ได้ครับโทรมาถามได้
อันอัน อันบอกชื่อบอกโทรศัพท์ถ่ายคลิปนำแหน่บอกชื่อไร่อีกแหน่
ครับ ถ้าพี่น้องอยากได้ความรู้นะครับ
บอกหมู่บ้านนำเด้อหมู่บ้านตำบลอำเภอนำเด้อ
ก็ ให้พี่น้องโทรมาที่ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0874461289 นะครับ ไร่ส.วุฒิชัยนะครับบ้านหนองเคือง ตำบลน้ำอ้อมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็พร้อมให้คำแนะนำนะครับกับ พี่น้องชาวสวนเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่
เออเห็นบ่จ้ะเพิ่นใจดี
ครับ
<laughs>
ที่ประสบปัญหาหยังก็ลองโทรมานะครับ
จ้ะจ้ะ
คุยกัน
จ้ะ
ถ้าอยากมาเยี่ยมสวนก็ โทรหาล่วงหน้าเบอร์นี้แหละครับจะบ่ได้ถ่าอยู่สวน
จ้ะจ้ะเปิดตลอดเนาะ
ครับอยู่ตลอดช่วงนี้
จ้ะถึงคนบ่อยู่ก็ย่างเมืองเลาะได้
ครับเลาะเบิ่งได้ครับบ่มีปัญหา
เออ จ้ะ ถ้าอยากมาเยี่ยมสวนมาเอาความรู้นำก็โทรมาล่วงหน้าเนาะเออ
ถ้า ครับ ครับ ถ้าอยากชิมทุเรียนช่วงสวนก็พู้นละ
จ้ะ
ปีหน้า
จ้ะ
ประมาณพฤษภามิถุนา
จ้ะ
ครับโทรหายายม่องก็ได้สุกตอนใด
สวน สวนเพิ่นมีหลาย <laughs> เดี๋ยวยายมองสินำสิมาเฮ็ดคลิปเรื่อยๆสิมาเฮ็ดคลิปเรื่อยๆคลิปช่วงดูแลต้นทุเรียนช่วงเฮ็ดดอกสิเอาหน่วยช่วงใกล้
<laughs> ครับ
สิมีหน่วยช่วงทุเรียนอ
ครับ
อกหน่วยแหน่แหน่แหน่ตามอัน
ครับ
YouTube ยายมองเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับ
อย่าลืมติดตามช่องมาดามมองแม็กสัน
ครับ
ยายมองขอขอบคุณอ้ายหลายๆ
ครับ
ที่มาให้ความรู้ตลอดเลยขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ